กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพพบกันเช้าๆนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนาหกห้านะครับ รวยอีกแล้วนะครับ เลขแปดทิศพิชิตความจนนะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้านะครับ เลขแปดทิศพิชิตความจนนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมเด่นให้หลักแปดลองให้หลักห้านะครับ เด่นให้หลักแปดลองให้หลักห้านะครับ จับคู่นะครับท่านผู้ชม แปดศูนย์ ห้าศูนย์ แปดหนึ่ง ห้าหนึ่ง แปดสอง ห้าสอง แปดสาม ห้าสาม แปดสี่ ห้าสี่ แปดหก ห้าหก แปดเจ็ด ห้าเจ็ด แปดเก้า ห้าเก้านะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เลขแปดทิศพิชิตความจน หวยทองคำปลดหนี้หนี้จบนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ แบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ หนึ่งมิถุนายนหกห้านี้นะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้านะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เลขเด็ดม้าสีหมอกนะครับ เลขเด็ดม้าสีหมอกนะครับ วิ่งบนนะครับให้หลักเจ็ดนะครับ ชอบเจ็ดงวดนี้บนจัดเลยนะครับ เด่นเจ็ดวิ่งเจ็ดลูดเจ็ดนะครับ ชอบเจ็ดงวดนี้จัดเลยนะครับ ลองให้หลักหนึ่งนะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามนะครับ เลขเด็ดม้าสีหมอกนะครับ ข้อมูลล่างนะครับให้หลักสี่นะครับ เด่นสี่วิ่งสี่นะครับ เด่นให้หลักสี่ลองให้หลักเก้านะครับ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เลขเด็ดม้าสีหมอกนะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนาหกห้านะครับ แอดราชพฤกษ์นะครับ ข้อมูลบนนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เน้นชุดเดียวนะครับ สามตัวให้มานะครับ เจ็ดห้าสาม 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 สองตัวบนนะครับ ห้าสาม ห้าสาม นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดราชพฤกษ์นะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ยังอยู่กับราชพฤกษ์นะครับท่านผู้ชม แอดราชพฤกษ์นะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนาหกห้านะครับ ล่างนะครับ เน้นสองชุดนะครับ ให้หลักหนึ่งมานะครับ ชอบหนึ่งจัดเลยนะครับ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดราชพฤกษ์ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ งวดนี้โชคดีมีโชค มันหมานเฮงๆ กราบสวัสดีครับ